ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานักตกปลาทุกท่านนะครับ นะมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในช่องตกกับตา Street Fishing นะครับ ก็ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกันที่บ่อตกกระพงบุฟเฟ่น้องคิงนะครับ ตอนนี้ก็จะ7 โมงนะครับ ตื่นสายแล้วตื่นมา6:30นะครับ <laughs> นี่มีเพื่อนๆพี่ๆก็ไปรออยู่ที่บ่อนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ขับรถอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางเข้าบ่อกันนะ เดี๋ยวไปเจอที่บ่ออีกทีครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ ไปแล้วลุยกันครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ บ่อน้องคิงนะเมื่อกี้โอ้โหมาสายนะครับ ทุกคนคนไม่เยอะนะวันนี้ คนแค่30 กว่าคนเองอะ คนน้อยจัด
นั่งไหน
นี่อะพี่นั่งนี่ครับ
โอ้โหของมันก็หมดแล้ว
ปกติมันต้องเจอพี่นะที่วันเก็บมาวันจริงมาเจอได้ไงเนี้ย
เบื่อ บ้างอะไรบ้าง
จาน ตรงไหนเนี่ย แก้ว พี่อยู่ดิ แล้วดิ แล้วของอยู่ไหนอะ ของอยู่ไหน
ไม่ใช่รถเข็นนะคือ
มาแบบของก่อนเลยนะมาสายนะทุกคน แต่มาหัวเช้ากันเลยครับ มาสายจัดนะวันนี้ทุกคน <laughs> ตื่นก็6:30แล้ววันนี้ตื่นสายแล้ว โอเคนี่ก็เอามาทั้งหมด3 ชุด 4 ชุดนะครับก็ มี เหมือนเดิมนะน้ำเช้าเราก็จะเป็นชุดนี้นะครับสตาร์ดิกเบอร์ 2005 นะสายพี่ 1.5 นะคัน 87 นะ จุดเก็บก็จะเป็นนี้ครับกาเดเตอร์นะฐานที่6 6.3 นะครับ รอบเป็นเวีย07นะเบอร์ 1000นะครับสายเป็น 0.8 ส่วนคันเคาะไมโครเอ้ยไม่ไมโครลูกอมก็จะเป็นคันนี้นะครับสกายเล6.3 นะ6-16นะครับรอบอัลฟาแล้วก็นี้จะเป็นสำรองน้ำเช้าหรือปักใหญ่นะครับ 10 20ปาคอมพาร์นะรอบอัลฟานะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมเหยื่อน้ำเช้าคร่าวๆกันเลยนะลมแรงนะครับวันนี้ ลมพัด เอียงไปทางซ้ายนะ หน้าหนาวนะมันก็อากาศมันจะแปลกๆนิดนึง นะเอียงซ้ายไม่ยายรักจริงว่าไม่รู้ <laughs> ลองดูครับ ผลว่าจะเป็นยังไงวันนี้ คนไม่เยอะนะครับวันนี้สมาชิกไม่เยอะเท่าไหร่นะ น้อยเลยนะครับ สมาชิกน้อยจัด ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราที่เหลือเราก็วางแบบไว้ก่อนจะได้ไม่เกะกะ วันนี้มากันแค่3คนนะครับผมพี่ไอ้เนี่ยแล้วก็อาจารย์อูมนะ
วันนี้มาน้อยมาน้อย
นี่มาน้อย
ดีละแย่กันบ้าง
มาน้อยแต่มานะ
มาทีไรเต็มลูก
<laughs> ไปเดี๋ยวเขตเราก็เตรียมอุปกรณ์อีกนิดนึงเราก็จะเริ่มตกแล้วครับเพราะนี่มันจะ8 โมงแล้ว ใกล้ได้เวลาแล้วนะ จะ8 โมงแล้วนะครับนะก็ ไปลุยกันวันนี้สมาชิกแค่30 กว่าคนเองนะ คนน้อยน้อยนะครับนะ แล้วลมเริ่มเบาพี่
โอเค
ขอให้ลมเบางี้ตลอดนะครับ
ไม้แรกกูว่า ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ไปแล้ว
เอาไปแล้วครับทุกคน ไม่ต้องไปตื่นเต้นนะครับใจเย็นๆนะมันกัดแต่มันกัดเองอะ
ครับโดนสาย
กอไปเถอะ ล้วงเลยพี่ ล้วงเลย
สารโทษเลย
ล้วงเลย
โทษโทษลมแรง
จานอยู่นี่จานอยู่บนวันนี้ นี่ไง อุ้ยหลุดเจ๊เค
เก็บแล้วเก็บ
ปลามันตัวไม่ใหญ่เลยนิดเดียว โอ้โหลม โอ้โหดูตัวดิ แต่มันกัดแรงดีว่ะ ตัวนะพี่ ปลาตัวไม่ใหญ่แต่มันกัดแรงดีนะครับ แองอมสมิธเลยอะ ล้วงเลยพี่แม่งกินไกล ครับตอนนี้ปลามัน
เนี่ยกูน่าเอาคันพีหนึ่ง คันพีหนึ่ง มา
คน เกาเบาครับอันนี้หัวห้านะ โอ้โหไปไหนวะเนี่ย ใหม่ดิ งงแล้วเนี่ย ตียันงงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ แม่ แล้วเราจับ
นี่ก็เผื่อนะพี่
มาก
ฮะ
โอนไม่หมด
เออลมมันแรงอะพี่
สายตัดมา
ตีลำบากลำบาก
มึงเสร็จยัง
แม่ลมแม่งพัดคันปิวเลยพี่ดู
จับคันไม่ได้
เออ
เปลี่ยนสายยังไงก่อนหน่อยเนี่ย ตามไปเช็คสวยตา เออพอ ที่วางกันสบายใจ แต่
เออก็ได้เลยพี่ ขวาครับตัวที่
สายเป็นตาเป็นตา
ไอสัตว์โชว์ตัวด้วยนะ
ไป
จัด
จริงที่เนี่ยจริง
โอ เคจำครับ
ไปนะ
สะบัดเลย ตัวที่สองมึงจะมานะ ทุกคน เพิ่งจะโผล่นะปากกอนะ กัดยางครับนะทุกคน เหยื่อฉีกโอเคครับไปเดี๋ยวลุยกันต่อ
ยาวปังไงยาว ก็ถอดไปเลยฝานอกอ่ะมันก็ใช้เนี่ยไปเนี่ย แค่ปิดไว้เฉย เนี่ยน้ำหนักมันได้ปะ นะน้ำหนักมันได้กว่านะกอรู้สึก
ได้ว่ะกอรู้สึกกว่าพี่ ซ้ายครับโทษที ไปไหนวะเนี่ย มานี่นะครับ
ใกล้ใกล้
ใกล้ๆแล้วครับ โดดทีได้หลุดเลยนะ
ปาก
อ่ะจานเนาะ
เก็บแน่นอยู่ล้างไว้เฉย
โอเคขอบคุณครับ โอเคจาน thank you thank you very much โอ้ยหลุดยากเว้ยตัวนี้
แน่นอยู่เข้ามุมปาก โฉบโฉบ
โอเคครับไปลุยกันต่อทุกคน พรุ่งนี้ขอให้ลมใจดีกูด้วยเถอะ เฮ้ยลมเบาแล้วเว้ย โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันครับ
กอว่ะ
สีเดียวกัน <laughs> พร้อมกันเลย ไม่กัดทั้งคู่แล้วก็มาโดนทั้งคู่
ซ้ายเลยนะขวา
จานเอา นี่ไง โอเค ขอบพระคุณขอบไทยขอบพระใจ thank you ครับ <coughs> มาแล้วมากอ โอ้ย นะครับทุกคนลุยกันต่อ ก็ตอนนี้นะครับ
เข้า
เนื่องจากลมแรงมากนะลมแรงสุดๆนะครับลมแล้วลมมันพัดขวางบ่อนะทุกคนลองดูลมมันพัดขวางมาทางนี้ ตียากนะครับตียากแล้วก็โอกาสพันกันเยอะมากนะเมื่อเช้ากันวุ่นวายมากๆนะครับน้ำเช้านะ พันกันเละเทะมั่วซั่วไปหมดนะครับ นะแล้วปลามันก็กินไกลนะตอนนี้เที่ยงแล้วมีเวลา หาอีกสักหน่อยนะเป็นไงพี่ไอ้นี้
เหนื่อย
เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อย
แต่ก็รอดอยู่
เขารอดอยู่พี่ไอ้ก้าวแล้ว
9ตัว
ดูหน่อยฝั่งนู้นในฝั่งเขาเอาพีนู่น แม่งเอาปลาใหญ่อะ
กะรวยเลยขอช็อตเดียว
ก็เดี๋ยวลองดู นะหาอีกสัก
กูบอกขอช็อตเดียว
ตั้งเป้าอีกสัก2ตัวก็ยังดีนะครับ นะทุกคนเดี๋ยวลองหากันเดี๋ยวกินข้าวทำอะไรเรียบร้อยก่อน
เอาปลา ต้องใจนิ่งมาก โอ้ยลูกเกิดมาเยอะเยอะกูเกิดสับประหลาดไป บอกกินปลากอฮะ
คอปก
ปกอ ยกอ่ะ
เขี่ยพี่ ซ้ายนะครับโทษครับ โทษครับซ้ายครับ ขายาวเลยจ้า แล้วแดกโคตรเบาเลยสายแม่งหย่อน รู้เรื่องยากที่ผายเลย
พี่ตกไปตรงไหนก็ไม่รู้
ตรงหน้าเลยพี่
เขี่ยข้าง
เขี่ยผมเขี่ยข้างๆมา
35แล้ว
ฮะ
35แล้ว
ขอบคุณครับจารย์ นะ โอเค มาแล้วครับ ลูกอมปีศาจ 3.5 สีสลิมนะครับ ลงไปในคอเลยนี่ครับ โอเคเดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนครับ
เดี๋ยวที่ใส่สูท
เวผมใส่
ฟาดแม่งไงเชอรี่ครับแต่
ผมมันยืนหนึ่งไว้ก่อนเลย เฮียไปตกที่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้ที่แดกกันออกแปลกๆไอ้เหี้ยแดกคอเร็วๆ โอ้โหเหี้ยโดดตัวลอยเลย
วางแล้ว
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเชื่อผม
แยก
<laughs>
วางแล้ว
อย่าแย่งกันเชื่อผม
วางแล้ว
โอ้โห โอ้โห เอ้ยทิศ เอ้ยเอา
ตัวแค่นี้ไอ้เหี้ยวิ่ง
เอ้ยเอ้ย ไอ้บอส เดี๋ยวขาด
แม่งจมไปจม
<laughs> ผมครับ
หายเลย
โอ้โห โอ้โหลงคอไปเลยนะตัวนี้ลูกอมปีศาจนะครับ 3.5 สีสลิมนะทุกคน ลงไปในคอเลยเห็นไหมเนี่ยในกล้องดูดิ เดี๋ยวเรื่องต่อ
น่าสนใจนะ มากอหัวห้า
พี่คันแม่งตึงกับใบสันนี่
ใช่ไหมเฮ้ยแต่นี้คันแข็งมากเลยนะ
แข็ง คันแม่งตึงแข็งเลยคันนั้นอ่ะ
เออคันนี้เคาะปลั๊กใหญ่โอเคเลยพี่ชอบ
ใช่คันนี้คันเขาปั๊มใหญ่เลยพี่
ใช่เคาะปลั๊กใหญ่
เล่นน้ำเช้าก็ได้สำรองไว้เล่นน้ำเช้าได้อยู่
มันไม่ต้องออกแรงเยอะด้วย
ไปทุกคนไม้สุดท้าย เอาคอไปก่อนพี่ไอ้คอไปก่อนคอไปก่อน ไม้ไม่กัดก็ กลับเลยนะครับทุกคน นะ
โอ้ยไอ้ขี้กระชากไปเลยนะ
ปลามันเล็กเปล่าพี่
ทำไง เอาคันนี้ไปเคาะดีคอนแทคก็ไม่ใช่
ไม่ได้ มันเคาะได้พี่แต่มันไม่ค่อยรู้สึก ผมเคยเคาะพวกยูราผมใช้เคาะคันนี้
ใช่เหรอ
ใช่ ผมใช้ว่าผมใช้ตะกายเลเคาะไม่ได้ยูรา ผมว่าไม่ตึงไม่พอ
อ๋อเหรอ
สำหรับผมอะ
วันนั้นกูโดนสกายเลล้วนๆเลยนะยูราเม
อะไรพี่
เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะอ๋อไอสัตว์เกี่ยวเขาไอควาย
อะไรวะเมื่อกี้ กูนึกว่าแม่งไอ้นี่แล้วนะเนี่ย เฮ้ยตาเบ็ดกูมีปัญหาเปล่าวะ
ไปทุกคนครับ
ไม่ ได้บีบ
เก็บของกลับกัน ก็จบไปนะครับสำหรับบ่อน้องคิงวันนี้นะตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วเรากลับบ้านดีกว่าครับปลามัน ขึ้นช้าลงแล้ว ก็ยังเอาตัวรอดนะถือว่าแต่น่าจะ ไม่รอค่าคันนะครับน่าจะเจ็บอยู่หน่อยนึงนะแต่ก็ยังพอแบบ ได้ตัวนะ6ตัวนี้ก็ถือว่าโอ้โหได้เยอะนะวันนี้ คนได้ 2-3 ตัวเยอะนะครับวันนี้ลมแรงมากนะลมมันพัดแบบ เฉียงไปทางเนี้ยเมื่อเช้านี่กูแบบโอ้โหตีไม่ได้เลยอ่ะพันกันเละเทะเลยน้ำเช้า นะวันนี้เป็นไงพี่ไอ้11นะ
สนุกดี
รอสุดในบ่อแล้วมั้งวันนี้
ช่างมันเถอะ
นี่ครับ
ก็ฝากไปด้วยนะครับหัวโจกนะวันนี้พระเอกเลยนะครับหัวโจก5 กรัมนะประกบไปยางไทจูนนะครับ ทีเด็ดเลยตัวนี้ตั้งแต่เช้านะครับหลังน้ำเช้านี่กอเก็บกระเด้งเลยตัวนี้นะฝากไว้ด้วย
หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะมีจำหน่ายทุกร้านนะครับแทบทุกร้าน
Shopee หลักๆก็
Shopee ก็มี TikTok ก็มี
มีที่น้องปอน
หรือไม่ก็น้องปอน
น้องแล้วก็พี่อาร์ม
ครับมี
พี่อาร์มนะครับเดี๋ยวให้น้องตาลขึ้น
สั่งได้ทุกคน
Facebook ให้โอเค
ได้ครับ ตามเป็นไงวันนี้
ชอบ
อันนี้คือสู้ๆเหรอ
ครับผม
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็สรุปวันนี้ก็ พอได้นะครับพอได้มันนะผิดคาดไปนิดนึงนะ ปลาไม่
บ่ายอืดมาก
บ่ายอืดนะบ่ายอืดเช้าถามว่าขึ้นไหม คือขึ้นนะครับมันก็กัดเรื่อยๆนะแต่คือว่ามันตียากนะแล้วปลามันกินไกลแล้วลมมันพัดนะครับสายเป๋ก็คือกอปลายางมาไม่ตรงอะว่าง่ายอะนะโอกาสที่ปลามันจะกัดมันก็น้อยนะครับ เดี๋ยวต้องมาซ้ำใหม่นะครับมองคิงก็คือมากันเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ขาดพี่อาร์มไปนะวันนี้พี่อาร์มติดธุระนะ ทีมเราก็ นะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับจะไปตกปลาอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ มาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย